วันนี้เราก็อยู่กับเกม Restaurant Simulator สำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็นเกมแนวจำลองการเป็นเจ้าของร้านอาหารอะไรแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย ให้เราคุยกับคนนี้นะครับ มา Yes I open it soon ฉันจะเปิดเร็วๆนี้ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสั่งออเดอร์กันก่อน นี่เฟรนช์ฟรายนะครับ โอเค กดซื้อไปเลย เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวออเดอร์ก็มาแล้ว ออเดอร์แม่งมาอย่างไวอะ <laughs> ส่งลงมาจากท้องฟ้านะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าใครเป็นคนมาส่งนะ โอเค น่าจะเป็นเทพเจ้านะครับ เทพเจ้าทอหรือเปล่า โอเค ตัวนี้ก็มีถังขยะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปวางในร้านกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค เอาชิบหายแล้ว Open เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าวางไม่ได้นะ ตรงนี้คืออะไรห้องน้ำเหรอ โอเค ตอนนี้ก็ยังวางไม่ได้นะครับ อ๋อ ตรงนี้นะครับ เราต้องมาทอดเฟรนช์ฟรายกันก่อนนะ โอเค อ่ะ วางไปเลยนะครับ ทอดเฟรนช์ฟราย ตรงนี้มีถังขยะด้วย โอ้โห สะดวกมากเลย เปิดร้านวันแรกนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าขายดีหรือเปล่า อ่ะ นี่ฝีมือการทอดเฟรนช์ฟรายนะครับ โอ้โห ทอด6 วิเองเหรอ ทอดอย่างไวเลย โอเค ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ทั้งหมดประมาณ60 ดอลลาร์นะครับ โอเค อ่ะ พร้อมแล้วเฟรนช์ฟราย โอ้โห ไม่รู้ว่าจะขายดีหรือเปล่า เปิดร้านวันแรก <laughs> โอ้ย โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งราคากันก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมเอาไอ้กล่องนี้ไปทิ้งนะ อ่ะ มาครับ ถึงเวลาตั้งราคาแล้ว เอาแพงๆมาเลย ขายแบบแพงที่สุดอะ อุ๊ย อะไรวะเนี่ย เอาเผลอย้ายเฉยเลย โอเค โอเค บิด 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 อ่ะ วาง โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งราคา เอาเท่าไหร่ดี 3 ดอลลาร์เลยไหม ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่า ราคานี้3 ดอลลาร์นะ สวัสดีครับคุณลูกค้า โอ้โห เปิดปุ๊บลูกค้ามาปั๊บเลย โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเลือกซื้อแล้ว วันนี้รวยแน่นอนนะ <laughs> ขายไงก็ได้นะครับ ให้เรารวยก็พอนะ ไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้น โอเค เป้าหมายเราคือความรวยนะครับ โอเค นี่ เอาไป5 เซน มา อุ้ย คนนี้จ่ายเป็นบัตรเครดิตนะครับ อย่างชอบเลย โอ้ย คนนี้ซื้อเฟรนช์ฟรายเยอะนะเนี่ย โอเคครับ ไม่ต้องทอน สวย คนนี้อะไร บัตรเครดิต โอ้ย อย่างชอบเลย คนนี้ซื้อ3 ดอลลาร์นะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ใส่ตัวเลขผิดนะ300 กว่าดอลลาร์ โอ้โห โอเค ราคาสูงเกินนะเมื่อกี้ เผลอใส่ราคาผิด ทอน6 ดอลลาร์นะครับ โอเค อ่ะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย6 ดอลลาร์นะ ลืม โอเค reset แป๊บนึง อ่ะ เงินสดอีกแล้ว โอ้โห ผมเบื่อ เอ้ย ผมเบื่อเงินสดมากเลยนะเอาตรง โอ้โห ต้องมานั่งทอนนะ ผมว่าถ้าจ่ายเป็นแบบบัตรเครดิตเนี่ยมันสะดวกกว่านะ <laughs> โอ้โห นี่อย่างชอบเลย ไม่รู้ว่าของหมดหรือยัง ไหนดูสิ โอ้โห หมดเกลี้ยงเลยนะครับวันนี้ ผมว่าเราปิดร้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวลูกค้าเข้ามานะ ของก็ไม่มี เดี๋ยวเราต้องมาสั่งออเดอร์เพิ่มนะครับ สั่งออเดอร์ของนะ โอ้โห ต่อไปเอาอะไรดีอะ เฮ้ย ฮอทดอก โอเค ฮอทดอก จัดไปครับ เอาอะไรอีกอะ ฮอทดอกอะ อุ้ย มันจะมีของหวานด้วยนะครับ แต่เงินเรามีไม่ค่อยเยอะนะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค เร่งมาเลยนะครับ speed มาแล้ว ของมาแล้ว โอเค เปิดดูสิ อันนี้คืออะไร ฮอทดอก โอเคครับ เอาวาง วางแม่งไม่ได้ โอ้ย เราต้องมีเครื่องมือนะครับ ลืมไปเรายังไม่มีเครื่องมือเลย อ่ะ ไว้ก่อน <laughs> เฮ้ย โยนของทิ้งนะครับ โอเค อ่ะ โยนไว้หน้าร้านนี่แหละ ยังไม่ได้ใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เปิดดูสิ ผมว่าอันนี้น่าจะวางขายได้เลยนะ ดูทรง เอายังไม่ได้เหรอ เอา โอเค use ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเอาของมาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะ เอาโยน โยน โยนไปเลย จะได้ขายไหมในวันเนี้ย <laughs> เหมือนว่าไอ้ของที่เราจะขายบางอย่างเนี่ย เราต้องมีเครื่องมือนะครับ อันนี้ก็เป็นฮอทดอกอีก โอ้ย เซ็ง เซ็ง เอาโยน โยน โยนทิ้ง โยนทิ้งแม่งเลย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ว้าว chicken ไก่ทอดหรือเปล่าเนี่ยทำไมไก่ทอดมันหน้าตาเป็นแบบนี้วะเนี่ย ไว้ใจได้หรือเปล่า โอเค วางมาเลยนะไก่ทอด สงสัยวันนี้จะได้ขายไก่ทอดนะดูทรง ตอนนี้เราก็ยังไม่มีเงินซื้ออุปกรณ์เลยนะครับ โอเค อุปกรณ์เพิ่มเติมนะ ก็จะมีในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเลยเกมนี้ ปกติเกมนี้แนวนี้เนี่ยมันจะมีแบบ มันไม่ใช่ร้านอาหารนะครับ ส่วนใหญ่นะ เกมแนวที่เป็นร้านอาหารเนี่ยมีน้อยมากๆเลยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะ โอเคครับ นี่เป็นไง ฝีมือการทอดไก่นะครับ เฮ้ย วาง อ่ะ น่าจะหมดแล้วดูทรง เฮ้ย อะไรเหรอ บูธ อ่ะ ลองบูธดูนะครับ โอเค <laughs> ผมว่ามันตั้งราคายากไปหน่อยนะ อ่ะ เอาราคานี้แล้วกัน ไม่เป็นไรนะครับ ยอมขาดทุน โอเค มา ถึงเวลาขายครับ มา ถึงเวลารวยแล้ววันนี้ บอกเลยว่ารวย ไม่รู้ว่าจะรวยหรือขาดทุนกันแน่นะครับ ทรงนี้ อ่ะ โอเพ่นเปิดร้านไปเลย รู้สึกว่าเกมนี้จะมีช่วงเวลากลางคืนด้วยนะครับ นี่ อุ้ย เราเดินเที่ยวในเมืองไม่ได้เหรอเอ้ย เดินได้แค่นี้เอง เสียดายมากนะครับ ผมว่าเราน่าจะขับรถเล่นได้นะ มันน่าจะสนุกกว่านี้นะครับ ดูทรง มาแล้วนะครับ ลูกค้าคนแรก อุ้ย สั่ง2เมนูเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นลูกค้า VIP นะ ดูทรง โอเค ขอบคุณมากครับคุณลูกค้า วันนี้ไม่เป็นไรนะ ยอมขาดทุนนะครับ แต่เห็นลูกค้ามีความสุขก็พอใจแล้ว โอเค ลูกค้าคนนี้ชอบไก่ทอดนะครับ ไก่ทอด KFC <laughs> อุ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย ลืม โอเค $3 โอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.